หากลับมาแล้ว ก่อนกินข้าว เราต้องมาทำอะไรให้หัวอุ่นไว้ก่อนใช่ไหม พอเวลากินข้าวเสร็จแล้วมันจะได้แบบ อุ่นในปากเลย โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วด่านอะไรอ่ะ The World มันอ่านว่าอะไรวะ มันจะทำยังไงให้ไมค์มันดีขึ้นวะ กูจัดหูฟังแป๊บ หูฟังหักใช้เทปประเทศปะล่ะ มา เอ้ยจัดหูฟังอยู่ลืมดูด่านชิบหาย เออใช่ผมว่าซีรีส์นี้ผมกะจะให้มันจบ แบบได้หนึ่งโมงก็จบแล้วอะไรวันเนี้ย ได้หนึ่งโมงก็จบพอสำหรับผมนะเพราะว่ามันค่อนข้างเอ้ยมึงอย่าดันสิ เพราะว่าผมคิดว่ามันไอ้นี่เอออะไรนะ ผมไม่ใช่คนเล่นเกมเก่งขนาดนั้นน่ะก็เลยคิดว่านั่นแหละ มันโดดขึ้นยังไงนะคลิกขวาเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่มันโดด เฮ้ย อ๋ออย่างนี้เอง ลุยกันครับ กะจะได้หนึ่งโมงแล้วพอเลยเพราะว่า มันไอ้นี่ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่คนเล่นเกมเก่งอะนะ พอผมไม่ใช่คนเล่นเกม <laughs> พอผมไม่ใช่คนเล่นเกมเก่งเนี่ย ก็เลยก็เลยคิดว่าแค่หนึ่งโมงก็คงจะพอแล้วแหละเออ แม่งเอ้ย เอา เกิดตรงนี้เหรอ โอ้โอ โอเค <laughs> เมื่อกี้ต้องนิ่งเงียบไปนิดนึง เนาะ จริงๆเมื่อกี้อยากเก็บอินเสิร์ตมากเลยแต่ว่า กลัว <laughs> กลัวพลาด ต่อไปจะไปด่านอะไรกันครับ โอ้โรเอาด่านที่กูล็อกตอนนั้นเนี่ยว่ะ ครั้งนี้จะผ่านหรือเปล่านะมาดูซิ เกลียดด่านที่ต้องหลบสิ่งกีดขวางเหมือนกันนะ มันดูไม่มีเส้นชัย <laughs> แล้วมันก็เร็วขึ้นเรื่อยๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปทางนี้ดีกว่าเนาะ เออ เออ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 อย่าดันอย่าดันกันสิอย่าดันกันสิ โอ้โหอะไรวะ ไอ้พวกนี้แม่งชอบแกล้งไงครับ ทำไมพวกคุณต้องแกล้งผมอย่างนี้ด้วยล่ะครับ โอเคเฮ้ย พวกแกพวกแกมันปีศาจชัดๆเฮ้ย เออ พวกแกมันปีศาจ อยู่แต่กับตรงนี้แหละไม่ไปไหนละ อ้า ต่อกันเลยดีกว่าฮะ เล่นสักสามตาเหมือนเดิม ซีซอ ก็มาเลยครับ เอ้แต่ถ้าเล่นช้าเล่นแป๊บๆนี่ก็เล่นนานๆได้เนาะใช่ไหม มาเลยซีซอซีซอ ไม้กระดก หรือกระดานวะ กระดกกระดกเนาะกระดก เสียงอะไรวะ ขวาร้ายซ้ายดีขวาสิครับ เอ้า มันมีช่องด้วยเหรอ ไปเลยไปเลยไปเลย เออนั่นแหละ ลุยครับลุยลุยลุย โอ้โหมัน เราต้องผ่านมันไปด้วยกัน อู้อู้เกือบไป โอ้โหเฮ้ยมึงจะเฮ้ย นายจะดึงฉันทำไมอ่ะ โอ้โหเมื่อกี้โดน อ่ะเงอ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 ะ โอเคโอเคโอเค เออ รีบเกินไปแล้วนายรีบเกินไปแล้ว เออ บางทีก็ต้องมีสมาธิบ้างอะเนาะ งึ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  อ้า ไม่น่ารีบเลย เงยเงยเงย ต้องช่วยกันแล้วแหละต้องช่วยกันแล้วแหละต้องช่วยกันแล้วแหละ ไม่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  เออไม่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 อีกแล้ว มันชนกันง่ายจังวะเกมนี้ จบแล้วมั้งไม่มีพื้นที่สำหรับเราแล้วมั้ง โอ้โหจบแล้วแหละไม่มีพื้นที่สำหรับเราแล้วล่ะ ดูพวกนั้นไปสิ เฮ้ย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  จบแล้วแหละ มันจบแล้วแหละ ฉันจบแล้วล่ะ สามคนโอ้จบโดดลงเลยแล้วกัน <laughs> แค่ด่านแรกก็ไปแล้วเหรอไปไม่อยู่แล้วสัส ต้องสี่ด่านแล้วมั้งสามด่านไม่น่าพอแล้วแหละถ้าด่านแรกก็ยังไม่ผ่านอย่างเงี้ย มาแล้วครับผม Gate Crash ด่านเดิมด่านเดิม แป๊บหนึ่งจัดหูฟังกัน โอเคโอเคแล้วมั้ง รู้แล้วความยากของเกมนี้คือแม่งชนกันเองใช่ไหม ผมมีคนออกไปด้วย เนี่ยมันชนกันแล้วมัน <laughs> มันชนกันแล้วมันไหลอ่ะ อะไรวะเฮ้ย โอ้โหยังผ่านยังผ่าน โอเคไปเลยไปเลย เออ ผ่านแล้ว โอ้ด่านนี้ด่านนี้มันเข้ากันเร็วมากมันเข้ากันเร็วมากเก็บ research ไม่ได้เก็บ research ไม่ได้ ด่านนี้อีกแล้วเหรอ ด่านด่านที่เมื่อคุณประมาทคุณตาย โอ้ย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  อ่า ขอโทษนะครับผม มันต้องเงียบอ่ะ <laughs> ไม่งั้นมันละ มันไร้ซึ่งสมาธิที่สุด มันโดดได้ปะโอ้โดดอย่างนี้เหรอ เฮ้ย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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อย่าล็อกสิอย่าล็อกอย่าล็อกอย่าล็อกเว้ยอย่าล็อก อ๋อมันกว้างขึ้นเรื่อยๆเหรอ เฮ้ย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 อู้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  เอ้ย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  เอ้ย อ้า แม่งเอ้ยแล้วหล่นช้ากว่านี้อีกนิดนึงกูไม่อยู่แล้ว นี่กูเล่นเกมกากขนาดไหนวะเนี่ย Gate Crash มาอีกแล้วครับ ตราบใดที่ไม่มีคนดันผมว่าผมผ่านได้นะครับ ก็มาลุยกันเลย เล่นโทรศัพท์เพลินอีกแล้วแม่ง จะเจอคนจากด่านก่อนๆเปล่าวะ มาเข้ามา มีชื่อแล้วมันเกะกะลูกตาไงไม่รู้ ไป เย็ด มาจากตรงนี้แหละ เอ้ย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 มันชนกันละเนระนาดเลยเว้ย มาโอ้ทำไมพอเวลาเล่นเกมสไตล์นี้ทีไรแล้วมันต้องมันต้องเงียบทุกทีเลย ปล่อยฉันไป ปล่อยฉันไป <laughs> มันจะรอตรงนี้มันจะได้ประโยชน์อะไรวะ ผ่านแล้ว ไปเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหเขารีบมากเขารีบมากเมื่อกี้เกือบไม่ผ่าน เขารีบกันมากเลยอะเมื่อกี้คุณเห็นปะ เฮ้ยอะไรวะ ไอ้พวกนี้มันปีศาจชัดๆอะ เอ็ก เก็บไข่ด่าน <laughs> ทำไมอะทำไมได้เป็นด่านเก็บไข่ด้วย ด่านเป็นทีมแล้วเราเป็นตัวถ่วงเขาอะ <sighs> เอาก็เอาวะมา ทีมสีแดงด้วยสีแดงคือสีของฉัน ไอ้ไข่ทองนั่นอะไรอ่ะได้แต้มเยอะเหรอ ไปเลย เฮ้ยได้ไข่ทองมาแล้ว ไปเออไอคนไข่ทองก็ถือไปเนาะ โอ้โหกระเด็นกระเด็นยันบ้าน เออเออเออมาให้จับซะดีๆ มาให้จับหน่อยค่ะมาให้จับหน่อยค่ะ เออนั่นแหละ ไม่อย่าดันออกสิ ไม่สีเหลืองมาเอาไปแล้ว มันเอาไปแล้วมันเอาไปแล้วเอ้ย โอ้โอ้ เออเออเออทำไมสีแดงมันเยอะจังวะ เอ้าก็กูอยู่สีแดงด้วยวะ แม่งเอ้ยหรือว่าตัวเองอยู่สีเหลืองได้ไงวะ มึนใช่ไหมโอ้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 เขาเรียกว่าเขาเรียกกำแพงมนุษย์ ยี่สิบกว่าวิ ถ้าเราไปขนของสีเหลืองมาด้วยจะเป็นไงวะ ขนของสีเหลืองมาแม่งเลย มันโดดขึ้นยังไงวะอยากรู้ว่าเออ ช่างแม่งไม่เอาแล้วก็ได้ อู้ก็ยังได้อยู่นี่ จัมคลับ อ๋อไอ้ด่านที่กูประมาทครั้งนั้นอีกแล้วเหรอ อ๋ออันนี้ไปเล่นคนเดียวมานะครับ เออกูก็เล่นคนเดียวตลอดนี่หว่า <laughs> ช่างแม่ง ไม่มีเพื่อนเล่นน่ะ เล่นอยู่คนเดียวเลยอ่ะ ด่านนี้ต้องวิ่งไปเรื่อยๆเนาะต้องเดิน มันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆใช่ป่ะไอ้อันข้างล่างอะ จริงๆเราวิ่งไปตามทางคนอื่นเขาวิ่งน่าจะดีกว่าเนาะ เออ เพราะมันเดินชนกันแล้วมัน เฮ้ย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  โอ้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 เกือบเกือบเกือบมึงอย่าเดินชนกันได้ไหมอ่ะอุ้ยเชี่ยไม่ทันไม่ได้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 โอ้ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ เออยังได้อยู่ยังได้อยู่ มาเร็วกว่าใช่ป่ะมาเร็วกว่าใช่ป่ะ เออเอ้า ผ่านด้วย เย่ Rock and roll เออ อ๋อดันลูกบอลไปให้ถึงแต้ม ฉันอยู่สีอะไรอะ ไปให้ถึงแต้มบ้าไปให้ไปให้ถึงโก โหอันนี้ยากนะเนี่ยคือคนไปคนเดียวก็คือโดนคนสีแดงสีแดงคือสีของฉัน ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยเนี่ยผ่านได้แน่นอน อย่าดันกันอย่าดันกัน อย่าดันกันอย่าดันกันอย่าดันกันอย่าดึงกันสิ เออเออนั่นแหละ จะดึงกันทำไม เออเออ เออนั่นแหละ ไปเลยไปเลยไปเลย เอ้าสีเหลืองไปแล้วอ่ะ สีเหลืองมันไปแล้วอ่ะ โอ้โอ้ โอ้ อะไรวะ ทำไมสีฟ้ามันจะนำโอ้โหเมื่อกี้ อ่าลงไปเลยลงไปเลย อ่า ด่านต่อไปจะเป็นอะไรวะอยากลองเล่นด่านโดดดูอะ พูดถึงก็ได้เลยอะ ด่านโดดเหรอน่าจะยากนะเนี่ย กี่ชั้นวะโอ้โห เยอะจัดจัด ฉันอยู่ตรงนั้นสินะ เราแบบ เราโดดกลับหลังก่อนเลยได้ไหม หนึ่ง โอ้โห โอ้โหลงคนแรกเลย ได้ ถ้าฉันลงคนแรกอย่างนั้น ฉันก็จะทำให้ทางมันไม่มีตั้งแต่แรกเลยนี่ละ หล่นไปซะพวกมึง ไอ้พวกที่อยู่ข้างบนนะหายไปซะเถอะ เอ้า ชิบหาย ทำรูให้พวกแม่ง เออ อ้าวโอ้โห <laughs> ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว อ้า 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 โอเคก็ประมาณนี้แหละครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ